ตอนนี้เนี่ยก็ได้มี Support Hero เป็นตัวละครเกลวิน UR นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมารีวิวแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับประเด็นแท่ง support หน่อยเพราะว่าอาจจะมีบางคนที่ไม่รู้นะครับ คือแท่ง support เนี่ยมันจะมีตัวแท่ง support ธรรมดาก็คือสามร้อยกว่าบาท สิบ ดอลลาร์ กับตัวที่เป็นแท่ง support ใหญ่ ยี่สิบสี่ ดอลลาร์หรือก็คือ แปดร้อย กว่าบาทนะครับ โดยที่แท่ง support ที่เป็นตัวตระกูล UR เนี่ยถ้าคุณเติมแค่แท่ง support เล็กอะครับ คุณไม่สามารถปลดล็อกตัวกล่องที่รับตัวละคร UR ได้นะครับ ยังไงก็ไม่ถึงแน่นอน เว้นแต่ว่าถ้าคุณจะเอาแบงค์ยัดเลเวลนะครับ แต่ถ้าสมมติเอ้ยเรากดแค่ part เล็กอะที่มันสามร้อยกว่าบาทอะถ้ากดแค่แพ็คนั้นอย่างเดียวเลยนะ แล้วเราไม่กดแบงค์เลยเนี่ย ยังไงคุณไม่มีทางได้ตัวถึงระดับ สองร้อย เพื่อเอาตัวกล่องเกวินได้แน่นอน คุณจะถึง สองร้อย ได้ คุณก็ต้องปลดเป็น part ใหญ่ ไม่ก็เติมเป็น part เล็ก แล้วก็ใช้แบงค์อัดเลเวลเอา ใช้สัก สี่สิบ เลเวลหนึ่งรอบก็น่าจะถึงแล้วแหละ ซึ่งถามว่าแบบไหนประหยัดกว่ากัน ถ้า ไอ ดี คุณมีเติม สอง เท่าเนี่ย คุณเติมเป็นแท่งเล็ก แล้วคุณก็ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แบงค์ปลดเนี่ย ตัวเนี้ยจะราคาถูกกว่า ถ้าคุณมีเติม สอง เท่าอยู่นะครับนะคร่าวๆประมาณนี้ ส่วนเกวิน UR เนี่ยถามว่าเป็นตัวที่น่าสนใจไหม เดี๋ยวเรามาดูตารางก่อนนะครับ เกวิน UR เนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นตัว buff speed ของตัวละครฝั่งปีปีศาจนะครับ ซึ่งตัวละคร buff speed ตัวต่อจากเกลวินเนี่ยก็จะเป็นตัวโซนิก ซึ่งโซนิกเนี่ยโหกว่าจะเข้าเซิร์ฟเราก็นานอยู่นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับในการลงตัวโหมด พี วี อี คือพวกตระกูลลุยด่าอะไรพวกนั้นเนี่ย เกลวินไม่จำเป็นเลย เพราะว่าตัวมันเองอะ damage น้อย แล้วก็ไม่ได้มีการ buff อะไรเยอะดำขนาดนั้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตัวมันอาจจะมีจุดเด่นในแง่ของ พี วี พี เท่านั้น ถ้าเพื่อนๆเน้นสาย พี วี พี เนี่ยผมคิดว่าตัวนี้ต้องมีนะครับ เพราะว่าหนึ่งมันเป็นตัวช่วยเปิดในทีมปีศาจนะครับ ซึ่งเปิดก่อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทีมอะไรก็ตามเนี่ยมันได้เปรียบกว่าเปิดทีหลังอยู่แล้ว ฉะนั้นการมีตัว buff speed เนี่ยมันดีกว่า อ่า มันเขาเรียกอะไรนะ ถ้าเราจัดทีมมาดีเนี่ยมันดีกว่าอยู่แล้ว แต่บางทีมแน่นอน การไม่มีตัว buff speed อาจจะดีกว่า แต่ถ้าสมมติถ้าคุณมีของ speed ดีๆอยู่แล้วอะครับ เวลาเจอศึกดวลลานประลอง ศึกดวลเนี่ย เอ่อ เจอปีศาจคุณก็สลับของจากตัว buff speed ตัวที่คุณเล่นอยู่มาใส่ตัวเกลวินก็ใช้ได้ใช้ได้ดีแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ผมมองว่าหนึ่งก็คือตัวแท่ง support เนี่ยราคามันไม่แพงนะครับ เพราะว่าผมมองว่าตัวแท่ง support ใหญ่มันแปดร้อยกว่าบาท ยี่สิบสี่ ดอลลาร์ใช่ไหม ถ้าเติมผ่านร้านก็อาจจะประมาณ หกเจ็ดร้อย ละมั้ง ซึ่งผมว่ามันโอเคนะครับ เพราะว่านอกจากตัวละครที่เราจะได้เนี่ย มันจะได้พวกไอเทมเสริมระหว่างทางด้วยอะไรพวกนั้น ฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ายังไงก็ตามเนี่ยแท่ง support ในตระกูลตัว UR เนี่ย ไม่ว่าอนาคตจะเป็นตัวอะไรก็ตามเนี่ย ก็ควรเติมทุกตัวนะครับ ถามว่าพี่แล้วเกลวินเนี่ยถ้าเอาเนี่ยครับ อาวุธต้องแลกไหม ต้องทำ passive สองไหม แน่นอนนะครับ เกลวินเนี่ย passive สองเนี่ย มันจะบวก speed ที่มากกว่า passive หนึ่งอยู่แล้ว เออ เพราะว่าเนี้ย ตอนนี้เนี่ยของผมเนี่ย passive สองเนี่ย ก็จะเป็น buff ความเร็วเนี่ยนะครับ เอ่อ กี่เปอร์เซ็นต์นะเนี่ย เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม เพิ่มความเร็ว แล้วก็ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามสิบสอง กับ เก้าสิบหก แต่ถ้าคุณเป็นแค่ passive หนึ่งเนี่ย passive หนึ่งเนี่ยนะครับมันเก้าสิบ เก้าสิบสองกับยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เอง ฉะนั้นเนี่ยเกลวินเนี่ยเป็นตัวที่ความเร็วเนี่ยตาม passive ไม่ได้ตามอาวุธ ผมมองว่าอาวุธอ่ะไม่จำเป็นเอออาวุธอ่ะข้ามได้เลย แต่ passive สองก็จะเป็นเรื่องความเร็ว ซึ่งถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องความเร็ว คุณกล่าวแค่เออ เราแบบว่ามีตัว buff speed ให้มันพอจะได้ตีตื้นหน่อยอะไรประมาณนั้น ก็ part หนึ่งก็พอนะครับ อย่างไอที่ผมเองเนี่ยอาวุธก็ไม่ได้เอานะ เพราะว่าตามที่บอกไปอาวุธมันได้แค่เอออย่างอื่นนะแต่มันไม่ได้เพิ่มความเร็วไง เพราะมันตัว buff ความเร็วอ่ะ มันก็ควรจะเอาอะไรก็ตามที่มันเพิ่มความเร็ว ซึ่งอาวุธไม่ใช่ก็ข้ามไป แล้วก็ไม่ต้องทำห้าดงห้าดาวม่วงอะไรหรอก มันเปลืองของนะครับ มันไม่ได้เพิ่มอะไรดีอะไรขนาดนั้นนะครับ มันจะมีพวกเออชนะบวกขยี้แต่ไม่ค่อยมีผลหรอก มีผลน้อย มีผลน้อย อย่าไปซีเรียสตรงนั้น ฉะนั้นถ้าเอาเนี่ยก็เอาแค่ตัวมันก็พอ ก็คือเติมแค่ part ใหญ่ไม่ก็กดแบงค์ให้มันถึงสองร้อยเพื่อเอาตัวละครมา แต่ผมว่าในการเติมอัดเพื่อเอาหินหรืออาวุธเนี่ยไม่คุ้มข้ามดีกว่า ประมาณนี้สำหรับตัวเกวิน UR นะครับ แล้วตรงนี้ให้แลกเป็นหินน่าจะหินปีศาจนะมั้งที่ให้แลก เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไป คลิปนี้สั้นนิดนึง สวัสดีครับ